สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่องแม่น้ำโขงมาแชร์ วันนี้นะคะแอดมีหวยเลขเด็ดหวยปังๆ มาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ มาดูผลงานใบแดงสองงวดที่ผ่านมากันนะคะ งวดที่แล้ววันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ เลขที่เข้าคือ สามหก เป็นชุดพิเศษของลูกค้า วี ไอ พี นะคะ และต่อมางวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองห้าหกห้า เลขที่เข้าคือ เก้าสอง เป็นชุดพิเศษของลูกค้า วี ไอ พี เหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูแนวทางใบแดงงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นี้ แนวทางก็คือ แปดเก้า ชุดพิเศษของลูกค้า วี ไอ พี ต่อมานะคะ หวยชุดนี้เป็นของอาจารย์คำนวณ เป็นหวยรัฐ แนวทางงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นี้ งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้นะคะ ฟัน สองห้าสาม และแนวทางเลขนะคะ มี ห้าสาม เจ็ดสี่ ห้าเจ็ด เจ็ดสาม ห้าหก เจ็ดหก ห้าสอง อันนี้เป็นเลขสองตัวตรงนะคะ และต่อไปเลขสามตัวตรง หกสองเจ็ด สองสี่ห้า สองสามหก ค่ะ สำหรับของอาจารย์คำนวณนะคะ หากใครชอบหรือมีเลขที่ถูกใจ ก็สามารถไปซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อหวยมาไว้นะคะ เผื่อจะถูกเป็นร้อยล้านพันล้านพันพันล้านไปเลยค่ะ แนวทางต่อมานะคะ แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเท่านั้นนะคะ ของอาจารย์คมสันคงยุทธ งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นี้ ย้ำนะคะว่าเป็นของงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ ชุดสรุปปิดท้ายบน หกเก้า เลขสองตัวตรงแนวทางนะคะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกหก หกแปด นี่เป็นสำหรับสองตัวตรงนะคะ แนวทางในการเลือกซื้อ และต่อมาแนวทางในการเลือกซื้อสามตัวตรง มี สองหกเก้า เก้าหกสอง และชุดต่อมานะคะ ชุดสรุปปิดท้าย ล่าง แปดสี่ แนวทางในการเลือกซื้อสองตัวตรง มี แปดสาม แปดห้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก เก้าสี่ นี่นะคะ แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของอาจารย์คมสันคองยุทธนะคะ หากใครชอบสามารถไปหาเลือกซื้อไว้ได้เลยค่ะ ของสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเท่านั้นนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ แนวทางต่อมาของอาจารย์หนุ่มเหนือ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านี้ วิ่งรูดสองสามฟันสองเจ็ด สองเจ็ดเก้า หนึ่งสาม แนวทางในการเลือกซื้อสองตัวตรงนะคะ ได้แก่ สองหนึ่ง สองสาม สองเจ็ด สามหนึ่ง สามเจ็ด สามเก้า นี่เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสองตัวตรงนะคะ ต่อมาแนวทางในการเลือกซื้อเลขสามตัวตรง มีเก้าสองเจ็ด สองสองเจ็ด เจ็ดสามหนึ่ง ค่ะ แนวทางนี้เป็นของอาจารย์หนุ่มเหนือนะคะ มาถึงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือหวยของเราแล้วนะคะ เป็นแนวทางสุดท้ายของเราวันนี้แล้วค่ะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านี้ บน แปดหก หกหกหก หกหก หกแปดสี่ หกแปดห้า นี่เป็นแนวทางสามตัวตรงนะคะ ในการเลือกซื้อ และต่อมาแนวทางในการเลือกซื้อสองตัวตรง ได้แก่ แปดสี่ แปดห้า แปดหก ล่างนะคะ ต่อมานะคะ เลขล่าง สองแปด สอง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  แนวทางในการเลือกซื้อสองตัวตรงนะคะ สองหก สองแปด หกแปด ฟันบน หกแปดสี่ แปดสี่ ล่างแปด ค่ะ จบกันไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆนะคะ มีโชคดีกันนะคะ หากถูกใจเลขใดก็สามารถไปจับซื้อจับจองได้ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้นะคะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ขอให้ทุกคนมีดวงเฮงๆค่ะ สำหรับแนวทางวันนี้หมดแล้วนะคะ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ให้แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ทางช่องเราไม่สนับสนุนในการเล่นพนันหรืออย่างอื่นนะคะ ให้เล่นอย่างมีสตินะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะคะ วันนี้มีแนวทางมาแบ่งปันเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ